สวัสดีครับผม กราบสวัสดีท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ เช่นเคยครับ ช่องส่องพระนะครับ กับผมวิรวรใจชื่นนะครับ เสืออุบลนะครับ ขออนุญาตนำเสนอนะครับ วันนี้เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ลงรักชาติแดงดำนะครับ ปิดทองนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ งดงามนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวหยิบมาให้ชมนะครับ วันนี้นำเสนอสองพิมพ์นะครับ อันนี้องค์แรกนะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานครับผม ดูเนื้อของพระนะครับ อันนี้ เป็นการทำคลิปในกล้อง ของโทรศัพท์นะครับ ถ้าอยู่ในกล้องขยายกำลังสูงนะครับ จะเห็นเนื้อความเงางามของพระและก็เนื้อหามวลสารนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พุทธศิลป์พุทธลักษณะงดงามนะครับ ความเก่าของลักนะครับ ผุกรุนะฮะ กร่อนนะครับ หลุดลอกไปตาม กาลเวลานะครับ เผยให้เห็นเนื้อแท้ขององค์พระนะครับ นะครับ ดูกันช้าๆนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับผม อันนี้ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ รักชาติแดงดำนะครับ เป็นรักจีนสมัยโบราณนะครับ ทรงคุณค่านะครับ นับวันนะครับ จะหายากนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพระประธานนะครับผม ดูพิมพ์ทรงนะครับ ดู ดูซุ้มนะครับ เส้นหวายผ่าซีกนะครับ มีความเก่านะครับ ผุกุกร่อนนะครับ หดเหี่ยวนะครับ แต่ปิด ด้วยรักนะครับ นี่ครับ มีทองนะครับ ทั่วทั้งองค์พระนะครับผม เดี๋ยวนำเสนอให้ดูอีกองค์หนึ่ง อันนี้เป็นพิมพ์ เนื้อผงพุทธคุณเช่นกันนะครับ พิมพ์พุทธซ้อนนะครับ พุทธซ้อนนะครับ เป็นพระประธานนะครับ ด้านหลังเป็นปางสมาธินะครับ พระประธาน ในวิหารของพระวัดบวรนะครับ ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินสีนะครับ พระพักตร์อาจจะไม่มีหน้าตานะครับ องค์นี้เพราะว่าอายุการเวลานะครับ เพราะ รักชาตินะครับ กุก่อนนะครับ แต่ดู ดูของ นะครับ ดูดูฐานนะครับ ดูฐาน ฐานสิงห์นะครับฐานขาโตะฐานสิงห์นะครับสามชั้นนะครับ แล้วก็ดูทองคำที่ปิดนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติขององค์พระนะครับ นี่ครับ ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ ดูลักษณะการปิดทองนะครับปิดทอง ด้านหน้าด้านหลังองค์พระนะครับ แล้วก็ดูเนื้อนะครับดู ดูธรรมชาติลักษณ์นะครับ หลุดหลุดลอกหลุดล่อนนะครับนี่ครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ พระอายุนะครับ เป็นร้อยร้อยปีนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อของพระนะครับสีของลักษณ์นะครับ เหมือนกันนะครับ ธรรมชาตินะครับ งดงามและทรงคุณค่านะครับ พระสมเด็จหลวง ปู่โตนะครับพุทธจารย์โตสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับคนละไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ช่องส่องพระนะครับ นำเสนอพระที่มีในมือนะครับส่วนมากจะเน้นเป็น พระสมเด็จแล้วก็พระกุนะครับหลายๆอย่างแล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุขเช่นเคยครับนะฮะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ น้อมรับทุกคำติชมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับ กราบสวัสดีครับ